นักวิทยาศาสตร์ทางทะเล รองคณบดีฝ่ายกิจการพิเศษคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จากทะเลสีครามวันนี้
ชวนผมมาพูดในวันที่ เป็นวันดีๆนะครับเจ็ดสิบปีอสมทซึ่งจริงๆแล้ว ผมกับอสมทก็เจอกันมาหลายต่อหลายหนนะฮะปัจจุบันก็ยังช่วยจัดรายการอยู่นะฮะที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับวันอาทิตย์นี้ก็ต้องเข้ามาจัดนะครับจริงๆก็จัดเรื่องฟุตคุยเรื่องฟุตบอลอย่างที่คุณแป้งเพิ่งพูดไปนะฮะเมื่อกี้ก็เจอคุณแป้งก็ทักทายกันว่า ว่าเมื่อปีที่แล้วนี่เพิ่งไปดูสมุยเกาะเต่าคุณแป้งทำหลายเรื่องนะฮะแล้วก็ไปช่วยสิ่งแวดล้อมช่วยเต่าที่สมุยผมเพิ่งกลับมาจากสมุยก็งานก็ก้าวหน้านะครับขอบคุณมากฮะ แล้วเจอกันครับคุณแป้ง ยังไงก็ตามนะครับกลับมาเรื่องของสิ่งแวดล้อมอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งแน่นอนว่า ประเด็นของเราตอนนี้เนี่ยก็คุณแป้งก็คงจะพูดไปแล้วว่าเรามีปัญหาในเรื่องของอะไรต่างๆทั้งเรื่องของโควิดเรื่องของสงครามเรื่องของอะไรต่างๆซึ่งมาเรื่อยๆนะครับในอนาคตเรามองไปเราก็จะเห็นภาพว่าจะมาเรื่อยๆเดี๋ยวอาจจะมีพูดถึงเรื่องเงินเฟ้อเรื่องอะไรต่างๆตามตามมาแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่การันตีว่ามาแน่เนี่ยมันก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่กำลังจะมีความเปลี่ยนแปลงอย่างมหาศาล โลกเราตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเห็นในกระแสโลกในการประชุมระดับโลกเรื่องอะไรต่างๆนะครับประเด็นหนึ่งที่ทุกคนพูดถึงก็คือเรื่องของโลกร้อนนะครับ global warming ด้วยเหตุผลง่ายๆว่านะครับ สงครามอาจจะเกิดแต่มันก็จบ โรคระบาดอาจจะเกิดอยู่นานหน่อยแต่ในอนาคตก็กลายเป็นโรคประจำถิ่นมีวัคซีนมีอะไรต่ออะไรต่อออกมาเรื่อยๆเงินเฟ้อก็มีเงินฝืดมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆแต่สิ่งหนึ่งที่มันการันตีกันทั่วโลกก็คือในเรื่องของ โลกร้อน ว่ามันจะร้อนขึ้น มันก็เลยกลายเป็นประเด็นซึ่งเดิมทีตั้งแต่ผมผมเคยพูดเรื่องโลกร้อนเนี่ยติดต่อกันมาเป็น สามสิบสี่สิบ ปีแล้วนะครับสามสิบกว่าปีตั้งแต่ผมเรียนนะฮะผมเป็นคนรุ่นเดียวกับมามาดามแป้งนะฮะจริงๆก็รุ่นเดียวกันเลยครับเพียงแต่อยู่คนละโรงเรียนเท่านั้น ยังไงก็ตามเนี่ยเราพูดกันมันมากแล้วสมัยหนึ่งเนี่ยผมจะพูดให้อธิบายให้พวกเราได้ฟังว่าสมัยหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องของนักวิทยาศาสตร์บอกว่าเฮ้ยเราตระหนักว่าโลกกำลังร้อนนะแล้วมันจะส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์เราก็ไปบอกเราก็พยายามพูดให้คนอื่นฟังนะฮะคนอื่นฟัง ก็บอกว่าโอเค เราก็มารณรงค์การทำนู่นทำนี่พวกเราหลายคนอาจจะคุ้นเคยกับเปิดแอร์ยี่สิบห้าองศายี่สิบหกองศารณรงค์นู่นนี่นั่น หลังจากที่รณรงค์ไปยุคหนึ่งเนี่ยฮะ ทางนักวิทยาศาสตร์ก็บอกกับทาง ยู เอ็น ว่าถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปตายแน่มันไม่มีทางการชนะโลกร้อนด้วยการรณรงค์มันไม่มีทางนะครับมันเป็นเรื่องที่เรียกแทบจะเรียกได้ว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นทาง ยู เอ็น เขาเริ่มกลัวแล้วเขาก็นั่งลองคิดกันว่าโลกร้อนมันเกิดจากอะไร โลกร้อนมันเกิดขึ้นจากการผลิตการดำเนินชีวิตของมนุษย์ที่มุ่งหน้าทางด้านการผลิตมากเกินไป เพราะฉะนั้นถ้าเกิดโลกร้อนมันเกิดขึ้นจากความโลภจากการขยายกำลังผลิตมุ่งหาผลกำไรเป็นอันดับแรกเนี่ยเอาไงๆก็ได้ขอให้กำไรมากที่สุดผลิตให้มากที่สุด เราจะไปแก้โลกร้อนด้วยการรณรงค์เนี่ยมันทำไม่ได้ เราจะไปแก้โลกร้อนด้วยคำว่าเฮ้ยเปลี่ยนแอร์นิดนึงอะไรอย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าถ้าเกิดคุณจะแก้คุณก็ต้องแก้ที่ต้นเหตุ แต่การแก้ที่ต้นเหตุก็หมายถึงว่าเราก็ต้องการระบบเศรษฐกิจแบบใหม่การดำรงชีวิตแบบใหม่ข้อตกลงแบบใหม่ซึ่ง มันใช้เวลานานมากเราเริ่มคุยกันตั้งแต่ Rio Protocol มาที่เกียวเกียวโตโปรโตคอลมันก็ยังไม่สำเร็จสักทีจนส่วนที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือ Paris Agreement ที่เกิดขึ้นในปี สองพันสิบห้า ใน สองพันสิบห้า นี่แทบจะบอกได้เลยว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับนักวิทยาศาสตร์เลยนักวิทยาศาสตร์เนี่ยมีหน้าที่รายงานว่าตอนนี้กำลังเกิดโลกร้อนแล้วมันร้อนขึ้นร้อนขึ้นร้อนขึ้นแล้วมันจะเดือดร้อน มันกลายเป็นในการพูดในว่าเฮ้ยมันต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินแล้วเดี๋ยวจะมีน้องเข้ามาพูดเรื่องการเงินก็จะได้อธิบายให้น้องเขาฟังด้วยว่ามันเริ่มเกี่ยวข้องกับงานการเงินแล้วต้องให้เงินประเทศใหญ่ๆต้องเอาเงินมาช่วยประเทศเล็กๆหนึ่งแสนล้านดอลลาร์ต่อปีอันนั้นก็คือที่ตกลงกัน ซึ่งก็โดนชักดาบ เพราะว่าจนถึงปีนี้ก็ยังไม่ได้ใกล้เคียงกันหนึ่งแสนล้านแต่ตอนนี้ดีขึ้นมาหน่อยนะฮะตอนแรกๆนี่ทุกคนที่ตกลงกันโอ้ประเทศดีๆทั้งนั้นนะฮะแล้วตอนจบก็ไม่ให้ไม่ค่อยได้ให้แถมยังยังจะชิ่งออกจาก Paris Agreement ด้วยซ้ำโชคดีที่เกิดความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในอเมริกา อย่างไรก็ตามมันก็กลับมาถึงปี สองหนึ่งนะครับสองหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นกับสองหนึ่งก็คือ มีในระหว่างปี สองพันสิบห้า ถึง สองหนึ่ง มีปรากฏการณ์เยอะแยะมากมายที่ทำให้คนทั้งโลกเริ่มช็อกแล้ว เราเจอเฮอริเคนขนาดยักษ์ต่อเนื่องกันเราเจอน้ำท่วมอย่างที่ไม่เคยเจอมาก่อนเราเจอ heat wave อะไรต่างๆซึ่งแทบทุกอย่างก็ถูกโยงเข้าไปสู่โลกร้อน ซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยว่ามันเป็นยังไงผมยกตัวอย่างง่ายๆอันเดียวเท่านั้นนะฮะว่าฝนตกอย่างที่น้ำท่วมที่ออสเตรเลียที่เพิ่งเป็นข่าวอยู่หรือที่เยอรมันเมื่อปีที่แล้วที่ทั้งหมู่บ้านหายไปพริบตาซึ่งหลายคนก็บอกเฮ้ยมันอยู่ในทางน้ำเออพอดีผมผมเขียนหนังสือท่องเที่ยวด้วยนะฮะหมู่บ้านในเยอรมันเนี่ยเขาอยู่กันมาห้าหกร้อยปีแล้ว ก่อนกรุงสุโขทัยด้วยบางแห่งนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันอยู่ในทางน้ำมันก็ควรจะโดนกวาดไปเมื่อห้าร้อยปีที่แล้วมันไม่มาอยู่จนถึงวันนี้แล้วเพื่อให้โดนกวาดผมยกตัวอย่างง่ายๆว่าทำไมน้ำมันฝนมันถึงตกเยอะง่ายๆนะฮะเพราะว่าเดิมทีเนี่ยอากาศมันในโลกเนี่ยมันจะไม่ร้อนมากเมฆก้อนหนึ่งในพื้นที่หนึ่งสี่เหลี่ยมเนี่ยฮะ มันจะจุไอน้ำได้แค่นี้มันก็ตกแค่นี้ แต่เมื่ออุณหภูมิร้อนขึ้น อากาศที่ร้อนขึ้นจุไอน้ำได้มากกว่าเพราะฉะนั้นเมฆในพื้นที่เท่ากันมีไอน้ำสะสมอยู่มากกว่ามันตก น้ำมันก็ย่อมตกมากกว่า อันนี้เป็นหลักการอย่างง่ายที่สุดที่จะให้เห็นเห็นภาพว่าทำไมปีที่แล้วเราได้ยินข่าวว่าน้ำท่วมบางปู อะไรแบบนี้แล้วก็ส่งผลกระทบอื่นๆเพราะฉะนั้นเมื่อมาถึงตรงปี สองสองเนี่ยเราเจอภัยธรรมชาติมากมายเริ่มมีการพูดถึงเรื่องของ climate risk ซึ่งมันไม่ได้หมายความว่าอากาศจะร้อนขึ้นนู่นนี่นั่นอย่างเดียวมันกลายเป็นเรื่องของธุรกิจการลงทุนปากท้องอย่างชัดเจน climate risk ก็คือง่ายๆว่าอย่างประเทศประเทศต่างประเทศเขาจะมาลงทุนสร้างโรงงานอะไรใดในประเทศไทยสมัยก่อนสิ่งที่เขาดูก็คือว่าค่าไฟฟ้ารับได้ไหมเพราะว่าไฟฟ้าคือพลังงานหลัก ค่าแรงเป็นยังไงอันนั้นก็แน่นอนอยู่แล้วอันที่สามก็คือเรื่องของสิทธิทางภาษีมันก็มีอยู่สามเรื่องหลักๆแต่ปัจจุบันไม่ใช่แล้ว เพราะไม่ว่าค่าแรงจะถูกหรือไฟฟ้าจะไม่แพงหรือจะได้สิทธิ บี โอ ไอ แปดปีหรืออะไรก็ตาม แต่ทุกอย่างที่สร้างมาลงเครื่องมือเครื่องจักรราคา สองพัน สามพัน ล้านหายไปในช่วงเวลาข้ามคืนเพราะน้ำท่วมเพราะอื่นๆอีกมาก มันเป็นความเสี่ยงระดับมหาศาล แล้วเพราะฉะนั้นคำว่า climate risk ก็คือใช้กันทั่วไปในปัจจุบันนะครับ ในการที่ประเทศหรือกลุ่มทุนจะมาลงทุนในประเทศใดประเทศหนึ่งเขาก็จะดูตรงนี้ด้วย นะฮะรวมถึงในเรื่องอื่นๆแล้วก็สำคัญในอเมริกานี่เชื่อไหมฮะแม้กระทั่งการซื้อบ้านเนี่ย เขายังให้มีให้เช็คในมีเว็บไซต์ให้เช็คเลยว่าบ้านที่คุณซื้อนี้เสี่ยงต่อภัยพิบัติทางธรรมชาติแค่ไหนเพราะบ้านดาราฮอลลีวูดก็โดนไฟป่าไหม้ไปไม่รู้กี่คนแล้วในแคลิฟอร์เนีย มันไฟมันไม่เลือกนะครับว่าคุณเป็นเป็นดาราหรือเป็นอะไรหรือจะบ้านหลังละร้อยล้านมันก็ไหม้ได้ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นตรงนั้นก็ทวีความสำคัญมากขึ้น ขณะที่โลกโลกร้อนก็ถูกไปเชื่อมต่อกับคำว่า จี ดี พี lost หมายความว่าถ้าคุณไม่ลงทุนวันนี้ ในอีกสิบปีข้างหน้าสิ่งที่เกิดขึ้นกับภัยพิบัติจากโลกร้อนที่จะทวีความรุนแรงมากขึ้นเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อ จี ดี พี คุณมากกว่าด้วย มหาศาลด้วย ลองไปดูก็ได้ฮะไม่รู้กี่ร้อยเท่าแต่ละประเทศจะมีคำนวณ จี ดี พี loss จากโลกเรื่องโลกร้อน แล้วประเทศไทยเองก็เป็นประเทศหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากโลกร้อน ซึ่งเขาถ้าเกิดเอาตามตารางทั้งหมดนะฮะของเราที่ติดหนึ่งในสิบก็คือเรื่อง flooding เพราะเขาย้อนกลับไปถึงปี ห้าสี่ ซึ่งปี ห้าสี่ เขาบอกว่าเฮ้ยมันตั้งสิบปีแล้ว ไม่เกี่ยวฮะโลกร้อนเขาไม่ได้ดูกันปีเดียวครับเขาดู timing ยาว เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลับมาที่ปี สองสิบสอง ซึ่ง นักวิทยาศาสตร์ก็ทำรายงานขึ้นมาชื่อ ไอ พี ซี ซี ซึ่งเป็นรายงานจากหมื่นกว่าคนของนักวิทยาศาสตร์เสนอขึ้นมามี scenario ต่างๆ สมัยก่อนเราจะถามนักวิทยาศาสตร์อย่างผมว่าโลกร้อนทำยังไงดี แต่จริงๆแล้วมันเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนตั้งแต่ คอป ยี่สิบหก นะฮะการประชุมแม้กระทั่งในยุคโควิด ก็จะกลายเป็นการประชุมที่มี World Leader เข้าไปรวมกันมากที่สุด ตั้งแต่เคยมีมาตลอดช่วงโควิด จะไม่มีครั้งไหนที่มี World Leader ร้อยกว่าประเทศเข้าไปรวมกันที่กลาสโกว์นะครับ สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์บอกก็คืออย่าถามฉันว่าทำยังไง นักวิทยาศาสตร์ได้ มอบเส้นทาง scenario ให้มาห้าเส้น คนที่จะตัดสินห้าเส้นนี้ได้ว่าสองเส้นนี้ก็คือไปสู่ net zero ส่วนสามเส้นก็ไปไหนก็ตามตามสบายไม่มี zero แน่นอน คนที่จะตัดสินห้าเส้นกราฟห้าเส้นของผมได้เนี่ยเป็นไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถจะออกมาตรการทางการเงินได้ นักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถออกนโยบายแพ็กเกจรถ อี วี ได้ เรามีบอกว่ามีห้าเส้นคุณจะทำยังไงก็ตามแล้วแต่ละเส้นก็จะบอกว่าคุณต้องลดก๊าซเรือนกระจกแค่ไหน แล้วคุณก็ถ้าเกิดส่วนคนที่จะทำก็คือ policy maker คนอย่างผู้ว่า กรุงเทพที่เรากำลังจะเลือกกัน คนอย่างคน ซี อี โอ บริษัทใหญ่ๆหรืออะไรต่างๆ คนเหล่านั้นคือคนตัดสิน world เป็น leader ที่จะช่วยในการพานำพาไป ส่วนนักวิทยาศาสตร์ ก็ได้แค่บอกนะครับ เราบอกในสิ่งที่เราทราบ แล้วสิ่งที่เราทราบคืออะไร สิ่งที่เราทราบก็คือณวันนี้เนี่ยเมื่อเทียบกับปีฐาน ปีฐานก็คือปีปฏิวัติอุตสาหกรรม หนึ่งพันเก้าร้อย นะฮะ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีที่แล้วเนี่ย ณ ตอนนี้โลกร้อนขึ้นมาแล้ว หนึ่งจุดหนึ่ง องศานะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราบอกได้ก็คือ ให้ตายเนี่ย เราก็จะร้อนไปที่ หนึ่งจุดห้า และทะลุแน่นอน เพราะฉะนั้นคำถามแรกสำหรับทุกคนในแวดวงนะฮะ ฝนจะตกหนักขึ้นไหม พายุจะเยอะขึ้นไหม ปะการังจะฟอกขาวตายหมดจนคนท่องเที่ยวได้ไหม บลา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  คำตอบของอาจารย์ธรคือชัดเจนว่ามันมากขึ้นแน่นอน ต่อให้วันนี้หยุดก๊าซเรือนกระจกกันหมดเลย มันก็ยังมากขึ้นแน่นอน ด้วยเหตุผลว่าอะไรที่มันสะสมอยู่ข้างบน มันก็เกิดนาการนำพา วันนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งจุดห้า นี่เจอแน่นอน สิ่งที่เรากำลังพยายามทำกันอยู่ ก็คือทำให้อยู่ในสอง ไม่ใช่สองแล้วโลกจะหายร้อนนะครับ สององศาก็คือจุดที่คนน่าจะสามารถดำเนินชีวิตอยู่ได้ แต่ถ้าเกิดเกินสองนี่ก็บอกได้คำเดียวว่าตัวใครตัวมันนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถทำนายได้อะไรเลย มันเกี่ยวยกผมจะยกตัวอย่างง่ายๆในการทำนายให้ชัดที่สุดนะฮะ นิคมอุตสาหกรรมแห่งหนึ่ง เคยคิดว่าปีห้าสี่น้ำท่วมมา เพราะฉะนั้นเขาสร้างคันดินสูงสามเมตรนะฮะ เพื่อป้องกัน เขาเคยดูเวลาเราจะสร้างนิคมหรืออะไรเนี่ย เราจะดูสถิติย้อนหลังนะฮะ สามสิบ ห้าสิบ ปีฝนตกหนัก เขาก็ดูสถิติย้อนหลัง ห้าสิบ ปี จากนั้นก็สร้างเครื่องดูดน้ำไว้นะฮะ เผื่อสามารถดูดน้ำได้ ถ้าเกิดฝนตกมาในกรอบเนี่ย นิคมนี้เนี่ยดูดน้ำออกไปให้ได้ เอ่อ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าเผื่อไว้แล้ว ฝนตกมา ถ้าเกิดย้อนสถิติทั้งหมดฝนแรงที่สุดใน ห้าสิบ ปีที่ลงมาในพื้นที่แค่นี้เนี่ย มันสูงขึ้นมาได้ หนึ่ง เมตร เพราะฉะนั้นเราก็เอาน้ำเครื่องดูดน้ำที่สามารถดูดได้นะฮะ มีสามารถดูดได้ทันเนี่ยดีกว่ากัน หนึ่งจุดห้า เท่า ปีที่แล้วนิคมนั้นก็จมหมด เพราะมันตกมา สาม เท่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่สามารถอิงกับสถิติย้อนหลังได้เนี่ย เราเอาสถิติฝนในอดีตมาเอามาใช้เนี่ยเพื่อทำนายว่าเราจะลงทุนแค่ไหนจะทำอะไรแค่ไหน ดันทำนายไม่ได้เนี่ยแล้วเฟลหมดแล้วทุกอย่างล้มหมด น้ำท่วมหมดก็คือล้มหมด เงินเครื่องจักรไม่รู้กี่พัน พันล้านก็ล้มหมด เข้าใจไหมฮะ เพราะฉะนั้นตรงนั้นคือ unpredictable ซึ่งถ้าเกิดใครอยู่ในทุกวงการเนี่ยเราไม่กลัวแล้วฮะว่าจะเป็นอีท่าไหนเราขอให้มันเกิด สงครามจะเกิดหรือเปล่า อันนั้นเนี่ยคือจุดที่น่ากลัว แต่พอมันเกิดเราก็รู้แล้วมันเกิดอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็ไปต่อได้ แต่ไอ้ unpredict ก็คือสิ่งที่โลกร้อนก็มันจะเอาให้เรามา เพราะว่าข้อมูลต่างๆที่เราเก็บมาในอดีตเนี่ยมันเอามาทำนายอนาคตไม่ได้ ตรงนั้นนี่คือสิ่งที่เขากลัวกัน ประเทศไทยเองก็เข้ามาจอยในเรื่องนี้ ซึ่งประเทศไทยเราไม่ได้จอยอย่างเดิม แล้วไม่ได้บอกมาว่ารณรงค์น่าเบื่อมาก ฟังมา สามสิบ ปีแล้วนะครับ สิ่งที่เราออกมาก็คือท่านนายกเองก็ไปที่คอป ท่านทวนายกก็ประกาศชัดเจนว่าประเทศไทยจะทำ net zero ปี สองศูนย์ เป็น carbon neutral ก่อนในสองพันห้าสิบ แล้วก็เป็น net zero ใน สองพันหกสิบห้า ว่าง่ายๆก็คือมันเรื่องของความแตกต่างของก๊าซนะฮะ ผมไม่เอาอธิบายในรายละเอียดเพราะมันจะใช้เวลานานว่า carbon neutral กับ net zero ต่างกันตรงไหน ถ้าอยากรู้ก็ฟังคลื่นเก้าสิบเก้า ตอนเที่ยงครึ่ง วันอาทิตย์นี้เดี๋ยวอธิบายให้ฟังต่อนะฮะเอามันเป็นรายการคลื่นกีฬาแต่ก็จะหน้าด้านพูดเรื่องโลกร้อนเพราะพูดมาสิบปีแล้ว <laughs> พูดได้นะครับ ยังไงก็ตามเนี่ยก็กลับมาที่ว่าอีกอันหนึ่งที่เห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจนคือใน Paris Agreement เนี่ยเราบอกว่าอีก แปด ปีข้างหน้านะฮะก็คือ สองพันสามสิบ หรือ สองห้าเจ็ดสาม เนี่ยเราจะ ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก as usual ก็คือทำนายเป็นล่วงหน้าว่าแค่ไหน แต่เราจะลดให้ได้จาก as usual ปกติ ซึ่งณปีนี้เราทำได้ สิบเจ็ดจุดแปด ซึ่งเหลืออีกเจ็ดปี สิบเจ็ดจุดแปด ไป ยี่สิบ นี่จิ๊บจ้อยมาก สบายมาก ใครก็ทำได้ ใครก็เห็นอยู่แล้วมันเป็นไปได้ เพราะเราทำมาได้ตั้ง สิบเจ็ดจุดแปด นะฮะ เปอร์เซ็นต์นะฮะ แต่ถ้าท่านแต่ทุกคนในโลกกระตุ้นอย่างหนัก เพราะถ้าเกิดเราไม่จอยขบวนนี้เราไม่มีขบวนหน้าให้จอย ท่านนายกก็ประกาศ Net Zero Carbon Neutral และอีกตัวหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่ได้ยิน แต่ก็ได้ยินซักก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ as usual นั่นคือตัวเลขใหม่ที่ไทยประเทศไทยแถลงโดยท่านนายกแถลงไปแล้วใน คอป ยี่สิบหก จาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดก๊าซเรือนกระจกให้ได้ ยี่สิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก business as usual มันนำพามาด้วยอะไรครับมันนำพามาคือบอกว่าเฮ้ยเราจะลดได้ไงปรับแอร์เป็นยี่สิบแปดได้ไหมมันจะลดได้ไหมเป็นไปไม่ได้ เราจะเห็นอะไรต่างๆที่โผล่ออกมายกตัวอย่างง่ายๆแล้วก็มีแล้วก็เกี่ยวข้องกับชีวิตเราโดยตรงยกตัวอย่างง่ายๆเช่นแพ็กเกจ อี วี เนี่ยถ้าเกิดไม่มีตัวเลข สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่เราไม่จำเป็นต้องทำแพ็กเกจ อี วี แต่เราต้องทำแพ็กเกจ อี วี เพราะว่าเรากำลังจะไปตัวเลข สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ตัวเลข ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เข้าใจใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นแพ็กเกจ รถ อี วี ที่ทำให้ยอดจอง สี่ ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปี ห้าแปด ถึงปี หกสาม เนี่ยรถ อี วี ขายอยู่พันไม่ถึง สองพัน คันในยอดจองมอเตอร์โชว์งานเดียวเฉพาะในมอเตอร์โชว์นะฮะไม่รวมโชว์รูมนะฮะยอด อี วี ที่จองรถ อี วี รถไฟฟ้าที่จองกันในมอเตอร์โชว์เนี่ย สามพัน กว่าคัน ภายในมอเตอร์โชว์ไม่รวมโชว์รูมทั่วประเทศเฉพาะในจอมอเตอร์โชว์ถ้าเกิดรวมด้วยปีนี้เกินหมื่นแน่นอน กระแสมาแรงเพราะว่าเราเอาเรื่องของเงินเข้าไปเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วผมก็พูดตามตรงว่าโลกร้อนเนี่ยมันเกิดได้ด้วยมันเกิดเพราะเงินเพราะความโลภเพราะฉะนั้นจะแก้มันมันต้องไปแก้ที่ต้นเหตุ ไม่ใช่มันรณรงค์รณรงค์ก็ทำกันต่อไปเถอะจิตใจก็ดีรักโลกกันต่อไปเถอะแต่ถ้าเกิดจะแก้ต้องแก้ที่เงิน แก้ที่อย่างนี้แหละใส่แพ็กเกจเข้าไป แผน พี ดี พี ใหม่ของไทยก็เปลี่ยนเพิ่มไฟฟ้าสีเขียวภายในสอง สองห้าเจ็ดสามเราจะมีไฟฟ้าสีเขียวไฟฟ้าที่เราเปิดในอสมทหรืออะไรเนี่ยสองในสามจะมาจากกรีนไฟฟ้าหมุนเวียนทั้งจากโซล่าทั้งจากเขื่อนต่างๆที่เราซื้อมาจากเพื่อนบ้านหรืออีท่าไหนก็ตามขณะที่โรงงานไฟฟ้าถ่านหินซึ่งเคยเป็นประเด็นพูดกันแทบตายเมื่อไม่กี่ปีก่อนปัจจุบันไม่มีอีกแล้วจะเห็นภาพความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนและทั้งหมดที่ผมพูดเนี่ยเนื่องจริงๆผมพูดได้ประมาณสองชั่วโมงนะฮะแต่เขาให้ผมยี่สิบนาทีก็ช่วยไม่ได้เพราะฉะนั้นที่ยี่สิบนาทีเหลืออีกสองนาทีครึ่งเนี่ยผมก็จะบอกว่าความเปลี่ยนแปลงจากโลกร้อนเนี่ยมันไม่ใช่เป็นความเปลี่ยนแปลงที่คุณจะรู้สึกอากาศร้อนขึ้นหรืออะไรมันจะรุนแรงกว่านั้นเยอะมันจะสร้างความ เดือดร้อนต่อการดำรงชีวิตการประกอบอาชีพหน้าที่การงานคุณอาจจะต้องติดอยู่ในถนนที่น้ำรอการระบายนานขึ้นเรื่อยๆบ้านที่คุณผ่อนมาใช้เวลาสามสิบปีเริ่มผ่อนมาสิบปีแต่ก่อนจะพบว่าสองเดือนต่อปีบ้านหลังนี้จมน้ำ แล้วก็กลายเป็นสามเดือนแล้วกลายเป็นสี่เดือนขณะที่คุณยังผ่อนไม่หมดแล้วคุณจะขายบ้านแล้วใครจะมาซื้อบ้านที่มันจมน้ำปีละสี่เดือนแล้วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเข้าใจใช่ไหมครับนั่นก็คือสิ่งที่มันจะเกี่ยวข้องกับชีวิตเรา มันจะเกี่ยวข้องกับชีวิตเราในเรื่องของการเลือกพาหนะเกี่ยวข้องกับชีวิตในเรื่องของการอาชีพใหม่ๆแม้กระทั่งเทคโนโลยีซึ่งเกี่ยวข้องโดยตรงกับโลกร้อนมีเทคโนโลยีใหม่ๆมากมายมหาศาลที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องแล้ววิธีการแก้โลกโลกร้อนมันก็จะกลายมาเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของระบบเศรษฐกิจซึ่งทุกคนก็พูดกันถึง low carbon society low carbon destination low carbon economy ทุกคนก็พูดกันถึงนี้แล้วถ้าเกิดคุณไม่เข้าไม่ join group คุณก็ไม่สามารถจะกู้เงินจากใครได้เลยเพราะทุกอันเปลี่ยนเป็น green fund หมดแล้ว ถ้าเกิดคุณอยากกู้ fund ธรรมดาก็จ่ายเงินอัดดอกเบี้ยไปแต่ถ้าเกิดคุณต้องการดอกเบี้ยถูกคุณก็ต้องเป็น green fund คุณจะลงทุนอะไรคุณก็ลงทุนแทบไม่ได้เพราะแต่ก่อนเป็นคู่ค้าคุณธรรมแต่ปัจจุบันเป็นคู่ค้าสีเขียวถ้าเกิดคุณไม่ลงทุนเนี่ยคุณไม่สีเขียวพอเขาก็ไม่ร่วมลงทุนกับคุณมันก็เห็นภาพอีกเยอะแยะมากมายมหาศาลที่จะทำให้วิถีชีวิตของเรามีความเปลี่ยนแปลงไปนะครับเพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆว่าโลกร้อนมันไม่ใช่เป็นอะไรที่เราต้องกลัวอย่างเดียวแล้วมันจบไปแล้วไอ้คำว่ากลัว โลกร้อนในนาทีนี้นะครับคือโลกร้อนที่มันจะต้องหาทางทุกคนต้องมีการปรับตัวไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจไม่ว่าจะเป็นคนพนักงานบริษัทหรือชาวบ้านชาวนาชาวประมงทุกคนต้องมีการปรับตัวคุณไม่สามารถโลกมันเปลี่ยนไปแล้วครับคุณจะอยู่อย่างเดิมดำรงชีวิตอย่างเดิมแล้วก็บอกว่าปู่ย่าตายายทำมาอย่างนี้เนี่ยคุณอาจจะดำรงทำงานอาชีพเหมือนปู่ย่าตายายต่อไปได้แต่คุณก็ต้องปรับตัวให้เหมาะสมเพราะโลกมันไม่เหมือนกับโลกสมัยที่ปู่ย่าตายายของคุณอยู่นะครับฟังต่อใน เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า วันอาทิตย์ เที่ยงครึ่งนะจ๊ะแล้วก็จะวิเคราะห์บอลพรีเมียร์ให้ด้วยครึ่งชั่วโมงนะเพราะผมก็เป็นนักดูบอลเหมือนกันครบหมดเวลาพอดีนะครับยินดีกับอสมทเจ็ดสิบปีนะครับสวัสดีครับ